อย่างสุราเนี่ยญาติโยม มันไม่ใช่ว่ามีมาแต่วันนี้ มันมีมายาวนานมากตำนานสุรา เริ่มมันก็ มีนายพรานผู้หนึ่งเข้าไปเที่ยวป่า ไปเห็นนก นกทั้งตัวใหญ่นักนกตัวเล็ก ลิงข้างบางชะนี มันไป กินน้ำชนิดหนึ่ง ที่ต้นไม้มันมีสามกิ่ง และทีนี้ตรงกลางมันก็เกิดแอ่งน้ำขังในต้นไม้ โดยฝนตกลงมา เสร็จแล้วนก มันก็ไปกินพริกกิน กล้วยกินผลไม้ต่างๆ มันก็มาขี้ตกใส่ตรงที่น้ำ ในแอ่งต้นไม้ขังไว้ เสร็จแล้ว มันก็เกิดการหมักหมมอยู่ต่อมา ในการต่อมาผลไม้เน่าๆจากขี้นกทั้งหลาย ทั้งพริกทั้งผลไม้ก็เน่าเน่าก็เกิดการเป็นปรุงรสกลายเป็นเหล้า ที่เราเรียกว่าไวน์นั่นแหละ มันก็ไปดื่มกินแล้วทีนี้มันเห็นน้ำมีมันก็ไปกิน กินแล้วมันก็เมา บินโซซัดโซเซตั้งแต่ กิ่งข้างบนถลาลงมาดิ้นแผลบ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 อยู่ตามพื้นดินกลิ้งเกลือกไปมา นายพรานมันเห็น <coughs> มันก็เอะใจมันมีอะไรมันไปกินน้ำตรงนั้น นายพรานแอบดูแล้วเป็นเห็นนกกินน้ำตรงนั้นแล้ว มันก็เลยเอา เวลาก็ค่อยๆย่องขึ้นไปดู ปรากฏว่ามันเป็นน้ำอย่างที่ว่านี่แหละ มันก็เลยเอาใบไม้ มาหน่อยนึง เอามาขดเป็นกระสวยเสร็จแล้วมันก็ เอาวักดื่ม ตักมาดื่มกิน ปรากฏว่าดื่มกินแล้วมันเลือด มันฉีดโยมสู้ซ่าสู้ซ่าเหมือนคนดื่ม เหล้าดื่มเบียร์ พอดื่มกินแล้วมันก็เริ่มรู้สึกว่าหน้าชา มันรู้สึกคลื้มอกคลื้มใจ มันก็เลยลงมาจากต้นมาดังไฟจับนก เอานกนั้นมาปิ้งเอาน้ำนั้นมากินดื่มด้วย นี่แหละตำนานเหล้ากับแก้มเหล้า นายพรานนี่มันอยู่ตรงนั้นสนุกสนานโอ้ยมันมีความสุขพอมันได้กินแล้วมันมีทั้ง นกปิ้งได้ ให้เป็นกับแกล้ม ในระหว่างที่มันเดินทางมานั้นมันก็ไปพบฤาษี มันก็เลยเอ๊ะเราต้องไปชวนเพื่อนมากินด้วย อยู่ๆมันก็เดินไปหาท่านฤาษีก็ไปชวนท่านฤาษีมาที่ต้นไม้ ไปเอาฤาษีมาแล้วท่านนั่งอยู่นี่เดี๋ยวผมจัดการให้ กินน้ำนี่ไปก่อน ฤาษีก็ไม่รู้เพราะมันต่างคนต่างไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำอะไรแต่นายพรานมันรู้แล้ว พอกินแล้วมันมันสนุกสนาน พอมันตักน้ำลงมาแล้ว มันก็เอาน้ำนั่นแหละ ให้ฤาษีกินฤาษีดื่ม ฤาษีกินฤาษีดื่มแล้วโอ้ยเท่านี้ ได้เพื่อนร้องเพลงแล้วโยม ได้เพื่อนร้องเพลง สนุกสนานแล้ว ก็บอกไม้เคาะไม้ไม้เอาไม้มาเคาะกันก๊อกก๊อกก๊อก เสร็จแล้วก็ไปจับนกที่มันไปกินถลาลงมานั่นแหละ เออมันไปจับนกที่กินถลาลงมามาปิ้งกินแก้มเรา นั่นแหละที่มาของเหล้า เกิดจากนกขี้นกนี่แหละ เสร็จแล้ว สองคนมันก็มีความคิดว่าเราควรจะ เอาน้ำเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเรียกน้ำอะไรไม่รู้ยังเรียกมันไม่ถูก เราเอาไปถวายพระราชาเถิด รับรองว่าเราได้รางวัลงามแน่นอน สองคนคิดก็เอากระบอกไม้มาใส่เอาไปถวายพระราชา พระราชาดื่มกินแล้วโอ้ยมันทำไมวิเศษอย่างนี้ นายพรานกับพระฤาษีก็ บอกว่าพระข้าแด่พระราชา ถ้าอยากจะให้อร่อยอร่อยยิ่งกว่านี้ต้องมีแกล้งต้องเอาเนื้อปิ้งมาถึง ถึงจะสนุกสนาน มันก็เลย เอา บอกวิธีกินให้กับพระราชา พระราชาก็สั่งเอาเนื้อกวางมา ไปฆ่าเนื้อกวางมากินกับเหล้า ตั้งแต่นั้นมาเหล้าก็เริ่มบานหฤทัยเลยโยมเว้ย พระราชาเป็นผู้ผลิตเอง หลังจากนั้นนายสองคนนี่ก็หาวิธีการไปคิด เอาวิธีนี้แหละมาทำการดองเหล้าขาย ทั่วบ้านทั่วเมืองคนกลายเป็นคนติดเหล้าไม่ทำการทำงาน กลายเป็นโรคแอลกอฮอลิซึมกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ยังมีพระราชาโพธิสัตว์เมืองหนึ่งที่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็สั่งห้าม แต่มันสายไปแล้วตั้งแต่นั้นมาเหล้านี่มันก็เลยกระจายไปทั่วหมด นี่แหละไอ้ของไม่ดีเนี่ยมันเกิดมาเนี่ยโยมมันเกิดก่อนเหมือนกับกฎหมาย มันจะต้องมีคนผิดโทษผิด กฎหมายก่อนเหมือนคนที่ขโมยอย่างเงี้ยมันมีขโมยมาก่อนมันกฎหมายมันตามมาทีหลัง เนี่ยมันเป็นซะอย่างเนี้ยเหล้าก็เช่นเดียวกัน ขโมยก็เกิดก่อนเหล้าก็เกิดก่อนไอ้ที่มันไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันเกิด มันเกิดมาเยอะแยะไปหมดมันเกิดมาก่อนกฎหมายทั้งนั้นกฎหมายมาตามมาทีหลัง ไฟแดงนี่เกิดทีหลังคนมันชนกันไปแล้ว มันเกิดอุบัติเหตุเยอะแยะแล้วถึงมีไฟแดงโยม เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องนั่งคิดพิจารณากันให้ดีว่าเออพุทธเจ้าท่านก็ว่าถูก ท่านเห็นโทษแล้วคนกินเหล้าเยอะๆอย่างวันเนี้ยข่าวออกสองวันสิบเอ็ด ยี่สิบห้าศพ เมื่อวานสิบสอง วันก่อนสิบสอง หกสิบห้า ว่าวานนี้สิบสามเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรก็เหล้านี่ไง โควิดเปิดอันดับแรก เพราะหลังจากที่เขาห้ามออกนอกเคหสถานหลังจากติดโควิดอันหนักช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา พอประกาศเปิดปุ๊บให้ผับขับเทคบาร์ ได้ขายเหล้ากลางคืนที่ไหนได้อันดับแรกที่สุดเหล้ามาอันดับหนึ่งคนไปซื้อจน ร้านลุดสต็อกยังไม่มีขายสั่งไม่พอ คนกินเยอะโอ้ตำรวจสังโฆเถอะ เมืองไทยเรานี่อิสระเสรีภาพแท้ๆถึงจะมีศีลธรรมก็เอาไม่อยู่อาตมาว่าก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะคนที่ไม่เห็นโทษเนี่ยเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่อย่างคนหนึ่งไม่กินอย่างเงี้ยคนหนึ่งกินมาขับรถมาบนถนนไอ้คนที่ไม่กินนั่นแหละมันจะปลอดภัยที่ไหนได้อ้าวปรากฏว่า รถอยู่ๆมาไอ้คนที่กินเอามาชนซะนี่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะบางทีเคราะห์เคราะห์กรรมมันก็มีกับคนที่ มันดื่มเหล้าเมายานี่แหละ เพราะนั้นพุทธเจ้าท่านจึงให้มองทุกสิ่งเป็นโทษการฆ่าเป็นโทษ เกิดกรรมฆ่าเนี่ยเห็นไหม ไอ้คนที่ไม่สบายเจ็บป่วยเนี่ยเกิดจากการที่ไป ทุบตีลาวีสัตว์คนแกล้งกันอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ ทำ ทำกับ กับคนกับสัตว์เนี่ยมันเป็นวิบากโยม ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกวิธีแก้ไม่ให้เกิดโทษ ท่านก็เอาศีลนี่แหละ ทุกอย่างท่านมาป้องกันที่ศีล ท่านมาประพฤติปฏิบัติให้คนประพฤติปฏิบัติที่ศีลที่นี่อย่าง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 ชาวพุทธเราทุกวันเนี่ยเข้าวัด อย่างโยมมาวัด มาแค่เนี้ยไม่รู้อะ แต่วัดอื่นจะเหมือนอาตมาหรืออาตมาจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้คนอื่นไม่เหมือนอาตมาก็ได้ โยมไปทำบุญเสร็จแล้วก็ได้ส่วนนั่นแหละ แต่ส่วนที่อาตมาต้องให้กับโยมเนี่ยว่าอาตมาต้องชี้โทษพระพุทธเจ้าท่านก็ออกมาท่านญาติโยมไปดูได้ พระองค์จะชี้โทษให้เห็นทุกอย่างว่าการฆ่ามีโทษอายุสั้น แล้วก็เจ็บป่วยวิบากมันติดตามมากิเลสเกิด คือโลภโกรธหลงเนี่ยกิเลส เมื่อโลภเกิดเกิดกรรม การกระทำพูดทำคิด พูดทำคิดเสร็จแล้วเกิดวิบากเหมือนงูกินหางสามเส้า กิเลสเกิดกรรมเกิดวิบากเกิดวิบากคือคือการได้รับผลของกรรมนั้นๆตัสสะทายาโทภวิสามิ พอมันเกิดแล้วทีนี้มันก็จะวนกลับมาสามเส้าอย่างนี้แหละกิเลสกรรมวิบาก วิบากกรรมกิเลสกรรมกิเลสวิบากเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่นี่แหละไม่พ้นจากวัฏฏะตัวนี้ได้เด็ดขาด คนใกล้วัดเนี่ย ลงมัคคทายกอดีตมัคคทายกวัดช้างรองใกล้ๆนี่แหละ เลยนี่ไปเลยนี่ไป เลยวัดสันปยางไป แกอยู่บ้านท่า ใกล้ๆวัดเนี่ยหน้าหน้าโรงเรียนเนี่ยหน้าโรงเรียน ทีนี้ ลุงพลเนี่ยลูกแกเป็นตำรวจตอนนั้นติดชชดส่งไปแม่สอดโน่น นี่ทางดีนะนี่ทางดี กรรมดี พ่อนี่จะกรวดน้ำทุกเย็น สวดมนต์ทำไว้แล้วแกก็จะสวดธรณีสาร คาถาพระธรณีองค์การธรณีสารมันจะมีอยู่โยมมีเปิดดูได้ เขาก็แผ่เมตตาให้ฝากแม่พระธรณีว่าขอธรณีนี่นี้เป็นพยานประมาณนั่นแหละ ขอฝากลูกชื่อนี้อยู่จังหวัดตากอย่างเงี้ยแม่สอดสมัยนั้น อยู่ท่าสองยางเนี่ยที่ยิงกันนี้แหละ ตอนนั้นยังมีผกคอยู่ แกก็ฝากแม่ธรณีโดยที่ ขอแม่ธรณีปกป้องคุ้มครองลูก อยู่ต่อมา วันหนึ่ง ลูกอยู่ในฐานห้าหกคนเนี่ยหมู่หนึ่ง ทหารตชดหมู่หนึ่งอยู่ที่ฐาน เกิดมีผกค สมัยนั้นน่ะ ก็ล้อมฐานยิงเลยโยมแล้วนี่ลูก ลูกของลุงพลเนี่ย มักกะตายกอดีตมักกะตายกวัดช่างรองที่แกมาเล่าให้อาตมาฟังเลย ผลที่สุดเนี่ย ลูกแกเนี่ยไปไปส้วมโยม ถือปืนไปด้วยห้าหกคนเพื่อนก็อยู่ด้านหน้า แกเดินไปหลัง ปรากฏพอพอเดินไปไปในส้วมไปไปถ่ายทุก ปืนมาแล้วลุ่ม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 ลูกแกรอดโยม นอกฐานสี่ห้าคนเพื่อน ตายหลายคนที่เป็นข่าวหลายๆปีมาแล้วเมื่อประมาณสามพศสามสิบกว่าๆนี่แหละ นี่คือเรื่องที่เล่าให้ฟังว่าเออแม่ธรณีที่คุ้มครองลูก แทนที่จะโดนลุมยิงแล้วรอดตายเนี่ย จิตพ่อ เริ่มที่พ่อ ก่อที่แม่ พ่อแม่ห่วงลูกยังไง ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยอย่างเทพยดาอารักษ์เรามองของมองมองตาไม่เห็นเนี่ย ถ้าเรา บอกกล่าวเนี่ยเขาถึงโบราณท่านว่า น้ำท่าได้หนทางผีสางได้คำปากหมายความว่า น้ำเวลามันจะไหลเนี่ยมันจะไหลตามอย่างภูเขาเนี่ยคนขึ้นเขาทางที่มันขึ้นเขานั่นแหละ นั่นแหละมันจะน้ำมันจะลงง่าย ถ้ามีต้นไม้เนี่ยมันจะลงยาก น้ำท่าได้หนทางก็คือร่องน้ำมันจะเกิดขึ้น ผีสางได้คำปากอย่าไปท้าทาย ถ้าไปท้าทายแล้วก็เป็นเรื่องก็อย่างเนี้ย นี่คือสิ่งที่เราเห็นโทษว่า ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งปานาทินากาเมมุสาสุราเนี่ย พระเจ้าท่านเห็นว่ามันเป็นโทษหมดท่านจึงสอนให้คนได้ละเว้นแต่ที่นี่ สังคมทุกวันนี่ เป็นสังคมที่โอ้ จะมาเห็นแล้วไม่รู้จะพูดยังไงอย่างงานเทศกาลเนี่ย เหล้าเป็นอันดับหนึ่ง เดี๋ยวดูเด้อโยมไป โยมจาก จังหวัดต่างจังหวัดมาโยมขับรถไปทั่วถนนเนี่ยเชียงลำพูนเชียงใหม่เนี่ยลำปางเนี่ย ร้านเหล้าขายเหล้าชุมนุมกันกินเหล้าวันปีใหม่ อาตมาอยากจะรณรงค์ให้ญาติโยมเนี่ย เข้าวัดอย่างเงี้ยไปฟังเทศน์ฟังธรรมใจสงบ คนโบราณนะที่ทางภาคเหนือนี่นะ ถ้าวันนี้นะช่วงนี้ช่วงสงกรานต์เนี่ย หนึ่งสมัยก่อนนะอาตมาเป็นเด็กเป็นเณรนะ อาตมาบวชมาตั้งแต่อายุ สิบสามปี เป็นเณรเจ็ดปีเป็นพระมาจนถึงเดี๋ยวนี้ห้าสิบ สองพรรษาแล้วห้าสิบสองปี เป็นเณรอีกเจ็ดก็เกือบหกสิบปีแล้ว ชีวิตอยู่กับพระเหลืองมาตลอด สมัยก่อนมีเดินเคยถูกหลอกถูกหลอกเรื่องอะไร ถูกหลอกเรื่องขอ อ่า คือบอกว่ามีทองคำอยู่ที่เขมร ไอ้เราก็เลยว่าเอาลองให้สมัยนั้นหลวงตาทำนุยังมีชีวิตอยู่ เอาหลวงตาลองโอนไปสิ ห้าพันมันว่าขอตังห้าพัน ที่ไหนได้มารู้ทีหลังหายจ้อยเลยโยม อ่านี่แหละก็เลยว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เลยว่าคนเดี๋ยวนี้ขี้โกหก เข้ามาวัด มาบอกกับหลวงพ่อ ตกรถ แล้วเจ็บตรงไหนในดูดิไม่มีครับไม่ได้เจ็บครับตกรถนี่หมายถึงว่าไม่มีสตังค์กลับ อาตมาเห็นมา ผลสุดไล่ไปแล้วมามาลงที่อาตมาเป็นอันดับสุดท้าย ก็เลยพูดให้พระฟังอาพระมาบอกว่าก็มันไปขอผมมาผมให้มันห้าสิบบาท เห็นไหมมันเดินทั่ววัดเลยเห็นไหม เออมันมันเก่งนะโยมมันหาวิธีเก่งนะ เนี่ยเห็นไหม คนเดี๋ยวนี้โอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้จักหน้าไม่รู้จักใจ ขี้โกหก แล้วผลที่สุดมาเนี่ยกินเหล้าเมายานี่อีก บางทีเนี่ยโยม มีคนเข้ามาเข้ามาวัดเป็นมหานะปริญญาสี่ประโยคเป็นอดีตเจ้าวาดโน่น วัดทางอำเภอปะสางโน่น ศึกขาลาเพศ เพราะว่าไปหลงผู้หญิงโยมเออศึกสักก็ดีมันไม่ทำปาราชิกก็ดีแล้วมันศึกขาลาเพศอ้าว ที่ไหนได้ พอศึกมาแล้วอยู่กันก็ไม่นาน กลายเป็นคนขี้เหล้าเลยโยมเข้ามาวัดเนี่ยบางทีเนี่ยให้โยมเอาตังค์ให้มันยี่สิบบาทยี่สิบบาทเอาให้มัน บางทีมันได้นี่มันก็ไปขอโน่นมันก็ได้โน่นมันมันขอเขาไปทั่วหมด แต่มาก็นั่งนึกโอ้ยนอนอ ชีวิตเนาะเป็นพระเป็นเจ้าดีๆเป็นถึงมหาปรริญญาได้ตั้งถึงสี่ประโยค กลายเป็นคนกินเหล้าเมายาหมดท่าอะไรหมดไม่มีเลยโยมเห็นไหม ไม่มีเลยที่จะ เอาปัญญาชนะตัวเนี่ยเห็นไหมเขาทางเหนือเขาเรียกว่าไม้เศร้าล้ำคุ้ม หมายถึง ไม้สอยมะม่วงอ่ะมันล้ำต้นมันไปสอยไม่ได้นั่นแหละไม้เศร้าล้ำพุ่ม ไอ้คนปัญญาเกินนี่แหละ <coughs> คนมีปัญญาเกิน มันเกินมันมันคิดอะไรไม่ออกโยมมันมองสิ่งไม่ออกชีวิตทั้งชีวิตมันล้มเหลวไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นชีวิตก็คือซ้ำเติมตัวเอง รู้ยังไง ก็กินเหล้านี่ไงซ้ำเติมตัวเองให้ไม่อยากจะคิดอะไรแล้วกินเหล้าให้มันฟุบไปเลยกินเหล้าให้มันฟุบไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วมันใช้ได้ที่ไหนโยมเห็นไหมก็นี่แหละคนไม่เห็นโทษไง เมื่อมันติดกิเลสเนี่ยมันพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้มันปฏิบัติอ่ะมันบวชมาแล้วมันได้แค่ปริยัติแล้วมันไม่ปฏิบัติแล้วมันจะเห็นได้ยังไง ธรรมะมันจะเห็นได้ยังไง เมื่อได้ตั้งใจเข้ามาบวชแล้วบวชไม่ใช่ว่านุ่งผ้าเหลืองแล้วเป็นพระได้ที่ไหน ยังเป็นสมมุติสงฆ์เนี่ยสงฆ์โดยสมมุติอยู่เนี่ยอย่างที่นั่งเราก็นั่งทุกวันเนี่ย เพราะนั้นนะมันจะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติในทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาพระไม่ต้องไปทำบุญทำทานแล้วไปทำก็ได้อันนั้นปฏิบัติเอาศีลให้ยิ่งสมาธิให้ยิ่งอธิจิตตะอธิ ปัญญาอธิ สิกขาเนี่ยสิกขาทั้งสามที่ศีลจิตตปัญญาเนี่ยอุปัชฌาย์สอนมาแล้วให้พิจารณาในขันธ์ให้ยิ่งกำหนดเจริญภาวนายืนเดินนั่งนอนเอาอย่างนี้เนี่ยถ้ามันมันเป็นพระแท้มันจะต้องปฏิบัติอย่างนี้เราตามพระวินัย รับรองเลยโยมได้พระมากราบมาไหว้ มาที่ โยมสายพินอยู่ ดงขี้เหล็กทำไมมาทำบุญที่วัดสันปะยางสัมปะตองนู่น วัดไม่มีเจ้าไม่มีพระสักรูปอยู่ วัดใหญ่โตโอฬารสร้างได้นะแต่สร้างพระให้อยู่วัดเนี่ย มันสร้างไม่ได้นะโยม คนจะอยู่ไม่มีทุกวันนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละมันพ่ายกิเลสนี่ไง มันพ่ายกิเลส เพราะฉะนั้นอ่ะคนไม่เห็นโทษมันก็เนี่ยอย่างทางเหนือว่าเออขอลาก่อนเตอะสบงลังกาตัวอาตมาตึงอยู่บ่ได้เนี่ย เออมันอยู่มันคิดถึงแต่ว่าเออขอลาก่อนเถอะ ผ้าสบงผ้าจีวรเนี่ยถ้าแปลภาษากลาง ขอลาก่อนเถอะสบงจีวร ตัวอาตมานี่ทนไม่ไหวแล้วทนกิเลสไม่ไหวแล้ว ขอลาก่อนเถอะสบงลังกาตัวอาตมา อยู่บ่ได้ คืออยู่ในพระเหลืองเนี่ยอยู่ที่มีศีลมีธรรมเนี่ย มันอยู่ยากนะโยมจะไปว่าพระไม่เชื่อมันมาบวชซะโยมลองดิลองมาบวชอาตมาจะบวชให้ก็ได้ เนี่ยคือประพฤติปฏิบัติ เราจะต้องประพฤติปฏิบัติเป็นพระก็ต้องเป็นพระที่ให้คนได้รู้จักศีลรู้จักธรรมตัวเองก็ต้องรู้จักศีลรู้จักธรรม มันถึงจะพูดจะแนะนำญาติโยมได้ เพราะนั้นน่ะโทษ อาทีนวะนี่พุทธเจ้าท่านสอนให้ตัดหมด ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จไม่กินเหล้าห้าอย่างนี้นะถ้าอาตมาว่าชาวพุทธเรานะพี่น้องคนไทยเราล้านนา ทั่วทั้งหมดนะ จังหวัดไหนก็ตามลองเลิกทำห้าอย่างนี้ได้นะไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กินเหล้าไม่มุสาเนี่ยนะโอ้อาตมาว่า รับรองไว้กฎหมายนี่ แทบไม่ได้ใช้เลยอาตมาว่ามันไม่มีคนจะไปทำผิดทำโทษอะไรนี่ไม่กินเหล้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องตายยี่สิบห้าสามสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้ว มันก็ต้องเว้นเลยแหละ อันนี้ กินเหล้าข้อเดียว ขับรถเมาประมาทชนกัน ทะเลาะวิวาทเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่า หนึ่งเสียทรัพย์ สตังค์จ่ายแล้ว ไม่ใช่ถูกๆนะถามเขามันขวดกี่บาทเนี่ยเหล้าเนี่ยโอ้ อย่างถูกๆนี่ก็ร้อย กว่ากว่าเกือบสองร้อย ถ้าอย่างเป็นสีสีนั่นก็หลายพันเนี่ยเป็นอยู่ในตู้ตู้นั่นพี่กล่องกล่องนั่นยิ่งหนักเข้าไปอีกโอ้โห อาตมาก็ว่าธัมโมสังโฆ ทีลูกทีเมียนี่ขอสตังค์ซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อหนังสือไม่มีเลี้ยงเพื่อนได้ โอ้ถ้าเหล้าเข้าปากมีเท่าไหร่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน่ะ ศีลนี่แหละถ้าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลองดิดิ คำว่า สุราเมรัยเนี่ยเครื่องดองของเมาเนี่ยอันเป็นที่ตั้งของความประมาทดื่มแล้วก็ประมาท ลองดิ ศีลเนี่ยพระท่านเว้นท่านงดเว้นจากการกินเหล้าแต่มันก็มีอยู่นะโยมไอ้ที่สามแยกสี่แยกท่ารถท่าเรืออยู่ในวัด คืมคืมมาขับรถออกไปกิน กินเหล้ามาเนี่ยตำรวจจับเอาเนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นข่าวอ่ะ มันก็ยังมีอยู่นะ คนไม่มีความละอายไงโยมเป็นพระเป็นเจ้าไม่มีความละอายต่อบาปไม่เกรงกลัวต่อบาป แล้วโลกเขาตีเตียนเนี่ย อ้าวหลวงพ่อหลวงตาวันนั้นกินเหล้าอย่างเงี้ย มันก็หมดท่าแล้ว ศีลนี่แหละทั้งคนบ้านคนวัดถ้าพากันประพฤติปฏิบัติแล้วจะมีความสุขมากไม่ต้อง มีการทะเลาะเบาะแว้งแม้แต่กฎหมายก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าคนมีศีลมันละอายบาปอายชั่วกลัวบาปของมันเอง ที่นี่มันอย่างว่าเนี่ยเนี่ยไม่มีคนณรงค์รณรงค์แม้ตัวอย่างก็ไม่มีคนที่อยู่ในลักษณะของพระสงฆ์เป็นตัวอย่าง กลายเป็นตัวอย่างกินเหล้าเมายาสารพัด มันไม่ดีหรอกโยมเห็นไหม โยมมาวัด มาได้เห็นพระที่นั่งสงบเรียบร้อย โยมทำบุญโยมก็ปิติแล้ว แค่โยมได้ไม่เห็นโยมก็ปิติเป็นสุขแล้ว เราได้ทำบุญนะโอ้ยสบายใจไปเถอะใครจะว่ายังไงเราจะเอาบุญอย่างเดียว โยมมาจากที่นั่นนี่มาถวายทองคำอาตมาโอ้โห อาตมาจะสร้างพระอบไว้ในศาสนาเอาถอดว่าสร้อยถอดแหวน วันนั้นโยม อยู่กรุงเทพอยู่ประจวบบ้านเดิมอยู่ประจวบถอดแหวนออกนิ้วน้ำตาไหลพึกพึกพึก น้ำตาไหลพรากพรากพราก บอกว่าพ่อผมขอทำบุญกับในชีวิตผมลูกก็ไม่มี เมียผมก็ไม่มีลูกผมขอถวายสร้างบุญกุศลผมอย่างเงี้ย อาตมาเห็นเขาเกิดศรัทธามันก็ปิติแล้วเขาก็มีปิติเขาก็มีความสุขแล้วเขามาเอาบุญนี่โยม อุตส่าห์ถามว่านอนกี่วันสามวันสี่วันครับอาตมาเก้าสิบสิบเอ็ดอาตมา ไป ไป ไปอุดรเออไปชัยภูมิ นอนรอนี่สามวันไม่ได้ทำบุญวันที่เนี่ยที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย โยมลองคิดเนาะอาตมาก็คิดนะโอ้โห ศรัทธาแท้เสียโรงแรมค่าสตังค์เสียเวลาจะเอาบุญอย่างเดียวเห็นไหม เขามีจิตเจตนาเหมือนญาติโยมมาจากไกลๆบางทีตีสี่มาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยจากอุดรมาเนี่ยมารับลูกมาจาก เนเธอร์แลนด์โอ้โหธรรมโมสังโฆ ไกลสุดไกลก็มาเอาบุญมาสร้างบุญกุศลเนี่ย มันอะไรกันเนี่ยเนี่ยใจคนมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ อาตมาถึงบอกว่าโอ้ไม่ได้ ต้องให้ปัญญากับโยมต้องให้บุญของโยมเนี่ยเต็มเปี่ยมกลับไปแล้วให้โยมอิ่มสุข อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้นิมิตได้ แล้วลึกถึงบุญอย่างใดอย่างหนึ่งไม่บุญที่ถวายภัตตาหารก็บุญที่ถวายผ้าห่มพระธาตุไม่บุญถวายผ้าห่มพระธาตุก็บุญถวายดอกไม้ธูปเทียนไม่บุญถวายดอกไม้ธูปเทียนก็บุญถวายพระพุทธรูปถวายพระไตรจีวร ถวายให้ชีวิตสัตว์เป็นทานทอดผ้าป่าต่างๆได้บุญอย่างนี้ให้มันสุขใจดีกว่า ชี้ทางปัญญาให้ญาติโยมได้ได้เห็นว่าอ๋อ คนเรานี่เกิดมาเนี่ยไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่าง และถึงสุดตายไปก็ไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่าง เหมือนกันมาก็มือแบมา กลับไปก็แบมือไปใครจะเอาอะไรไปจากโลกนี้ได้ตัวเองนี่เป็นที่รักของตัวเองที่สุดก็เอาตัวเองไปไม่ได้ทิ้งไว้กับโลกสังขารดินน้ำลมไฟถูกเผาเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยของดินไป จิตวิญญาณต่างหากที่เราจะต้องมาชำระสาสางให้รู้จักโทษ ที่อาตมาว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักโทษให้เรามีศีลถ้าเรากลับกลายเป็นคนมีศีลเรารู้จักโทษแล้วเราจะระงับบาปแค่นี้ ถ้าเราทำอย่างได้เนี่ยโลกนี้ก็เป็นสุขอยู่ก็เป็นสุขมาก็มาสุข ภูมิใจไหมล่ะโยม ภูมิใจไหมล่ะ เราอยู่มาเราไม่ได้เคยทำบาปทำกรรมได้สร้างอะไรเราจะเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติในกุศลทานศีลภาวนาเราก็สร้างอิ่มใจไหมล่ะมาลำพูนอีกมาครั้งเดียวครั้งหนึ่งในชีวิตขอมีความสุขก็สร้างบุญกุศลเห็นไหม ความสุขชนิดเนี่ย มันอยู่ในใจเราใครจะมาลักเอาของเราล่ะ ตายปุ๊บเผาไปเผาวันนี้บุญมันก็ไม่ใช่ว่าหาย นะ มันติดแล้วที่จิตโหนนมันไม่ใช่ไม่ติดที่กายเรา มันไปของมันแล้วจิตมันระลึกของบุญที่ตัวเองทำได้อาหารได้ถวายเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร สังฆทาน ผ้าผ่อนท่อนสบายพระพุทธรูป เราได้ทำในสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตแล้ว มีความสุข ใครจะว่ายังไงข้าพเจ้าไม่สนแล้วข้าจะเอาจิตของข้าพเจ้าไว้อย่างเดียว นี่แหละศีลอยู่ที่จิตถ้าจิตมีศีลศีลมีจิตจิตเป็นกุศลบุญก็เกิด ถ้าจิตไม่มีศีลบุญก็ไม่เกิดบาปเกิดบาปเกิดเป็นโทษเห็นไหมเรามาสร้างบุญบุญเกิดเป็นสุขสุขกุศลสร้างแล้วความดีก็บังเกิดขึ้นแก่ตัวเรา